ป่องเมื่อคืนตัวเท่านี้
สวัสดีค่ะ tukta saowsuphan channel นะคะ
เพราะว่าถ้าเราโดนไปอ่ะอาจจะถึงเสียชีวิตได้นะครับ ถ้าเราแพ้นะฮะ เวลาเดินปุ๊บโปรดระมัดระวังแล้วก็เอาผ้าขยับขยับออกหน่อย ถ้ามันต่อยเข้าหัวเข้าตาท่านจะไม่มีสิทธิ์รอด เพราะว่าพิษทนบาดแผลพิษไม่ไหวเข้าสมอง ใช่ไหม ถ้าโดนมือก็เอาอะไรรัดได้ใช่ไหมครับ โดนขาอะไรรัดได้
รัดคอค่ะ รัดคอ
โดนหัวมันก็ปวดหัวสิครับท่าน ใช่ไหม
รัดคอค่ะ รัดคอ
นั่นแหละครับ พิษบาดแผลมันโอ้โหเมื่อคืนตัวเท่าเท่ามือไปถามนู่นเลย
กาญจนบุรี
ชื่ออะไรนะที่มาใหม่อ่ะ ชื่ออะไรนะนึกไม่ออกนะ ที่มากับสาวสาวอะไรสาวสาวแอนอ่ะ ชื่ออะไรนะนึกไม่ออกนะ ผู้ชายอ่ะ
วีออส
บีออสน่ะเหมือนชื่อรถอ่ะนะเมื่อกี้ไม่อยากเอ่ยชื่อเพราะว่าเดี๋ยวไปเข้าประเทือนกับ <laughs> รุ่นวีออสพี่สายเขา
บริษัทเขา
<laughs> เดี๋ยวหาว่าไปไปกระลอกกระแลกเขาอีกนะ เขี่ยไปเขี่ยมานอนๆระวังไว้หน่อยนะสกอร์เปียนแมงป่อง
เห็นพี่หมอนั่งเคร่งเครียดมากเลยเมื่อคืนนี้ว่าจะถามแต่เมื่อคืนแล้ว
อะ
ว่าจะถามแต่เมื่อคืนแล้ว
ไม่เมื่อคืนผม ผมทำวิจารณ์แล้วก็ทำเกี่ยวกับ เอ่อเขาเรียกว่า ทำเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆในกระดาษ เก้าสิบเก้า แผ่น ว่ามันจริงไม่จริง ความเป็นไปได้จริงไม่จริง เพราะว่าน้ำหนักมันมีสามน้ำหนักนะ ระหว่าง เอฟ ซี ยูทูบเบอร์กับนักข่าวไง ผมก็เลยชั่งน้ำหนักแล้วว่า ผมรู้ดีที่สุด พวกคนก็ประเมินเอาเองเนาะ ไอ้ที่ดราม่าไอ้คำว่าบูมน้อยนะบอกตรงเลยอ่ะ เพราะว่ามี เอฟ ซี อ่ะ มันผ่านไปกี่เดือนแล้วที่เขาย้ายไปอ่ะ พูดได้ไหม
ได้
ทำเป็นนิ่งกันหมดเลยนะผมเอ่ยชื่อ
พูดใครนะพูดถึงใคร
พี่บูมน้อยดีกว่า พี่บูมน้อย
ศรีวิชัยเบอร์หนึ่ง
ร้อยยอด พี่บูมน้อยร้อยยอด วันที่ย้ายไปใหม่ๆจำได้กี่เดือนแล้ว
หลายเดือนแล้ว
จำไม่ได้แล้วนานเลยใช่ไหม
หลายเดือนแล้ว
มี เอฟ ซี เขาแคปหน้าจอผมไว้ เขาบอกหมอหนุ่มไว้ใจไม่ได้ เขาบอกให้หมอหนุ่มมาแถลงข่าวหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นณวันนั้น วันที่ย้ายออกวันแรกจำวันนั้นได้ไหม วันที่เอารถไปขนของ แล้วผู้หญิงเขาใส่เสื้อดำคือเมียเขาแหละ แล้วเขากลับบ้านไปก็อยู่ประมาณสักสี่ห้าทุ่มเนาะเขาเปิดไลฟ์สดเลย แล้วก็ พี่บุมน้อยเขาก็ไลฟ์สด ส่วนเมียเขานั่งอยู่ตรงข้างหลังก็คือบนโซฟา แล้วก็ใส่ชุดสีดำเป็นชุดหนัง วันนั้นมันหนาวมันหนาวเนาะ ผมจำชุดได้ว่าอ้าวเพิ่งย้ายจากนี่แล้วก็กลับบ้าน ปรากฏว่าเราก็เปิดไลฟ์สดเจอหน้าเขาพอดีนะ ปรากฏว่าเมียเขาร้องไห้ ร้องไห้แบบว่าเคยแบบว่า มีอะไรตายสักคนเนี่ยเคยเห็นไหมคนคนที่ร้องไห้อะน้ำตาเยอะไหม ไอเราก็คิดว่าเขาจะฆ่าตัวตาย ก็เลยพิมพ์ไปว่า สู้ๆเนอะแล้วก็กดไลค์สองอย่าง คำว่าสู้ๆทีนี้เป็นเรื่องครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไปตั้งแต่เดือนนู่นว่าผมทำไมถึงทำแบบนี้ ผมก็เลยบอกว่าเชือกผมหายไปเส้นหนึ่ง ใครเอาเชือกผมไป ปรากฏว่าผมนึกว่าบูมน้อยกับเมียเขาอะเอาไปผูกคอตาย ผมก็เลยบอกว่าสู้ๆเนาะ แล้วก็กดไลค์ไปว่าอย่าฆ่าตัวตายเนอะแต่ไม่ได้พิมพ์คำว่าฆ่าตัวตายแต่เราคำว่าเราเป็นหมอนะ เราก็ต้องรักษาชีวิตสองคนเอาไว้เพราะว่าเขามีลูกน้อยอยู่ใช่ไหม แต่ ไปดราม่าหาว่าเราไปนู่นสู้ๆฝั่งนู้นสู้ๆอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมก็เลยว่าไอ้ที่บอกสู้ๆแล้วก็เอ่อ ไอ้คำว่าสู้ๆแล้วกดไลค์อ่ะหมายถึงว่ามึงอย่าฆ่าตัวตายมึงสงสารลูกน้อยมึงเถอะ แต่ว่าฝั่งนู้นเขาคิดว่าสู้ๆเนอะไปทางอะไรอะถอถุงกันเนาะ ป้าป้าถอนะ ไอ้เราก็งงนะเฮ้ยมาดราม่าผมเนาะ ผมบอกว่าจะพี่บุมน้อยกับเมียอย่าฆ่าตัวตายเด้อวันที่ย้ายไปใหม่ร้องไห้เนาะความเข้าใจผิดกันเนาะ ตอนนี้ก็ได้รู้ใช่ไหม ว่าที่ผมกดไปสู้ๆแล้วก็กดไลค์ให้กับช่อง พี่คนนั้นนะนะ จะเรียกอก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นคำศัพท์ที่ไม่ไม่สวยงามใช่ไหมครับ ก็ได้รู้กันแล้วเนาะแค่นี้ ถ้าหมอหนุ่มพูดอะผีจ่อปากนะผมให้ <laughs> พูดแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะ ความจริงต้องมาถามหมอหนุ่มนี่นะครับผมจะไขข้อให้หมด ส่วนไอ้เรื่อง พูดได้ไหม ที่อยู่บ้านพี่พี่อะไรนะอำมหิต ได้ไหม มันมีผู้หญิงคนหนึ่งก็คือเขาก็มา มาแบบว่าไปคิดอะไรไง มามาช่วยซึ่งกันและกันหมายถึงว่าช่วยทำข่าวหรือมาช่วยมาพูดคุยอะไรประมาณนั้นใช่ไหมไม่ได้ช่วยทำข่าว มันเป็นการแบบว่าอยู่รวมกันใช่ไหมที่นี้ใช่ไหม ก็คืออะไรช่องโชคดีรู้จักไหมนี่ไม่ใครรู้จัก โชคดีกกอก มีใครรู้จักไหม ไม่มีใครรู้จัก ก็คือพี่พัดรู้จักพี่พัดไหม ไม่รู้จักเห็นไหมไม่มีใครรู้จักเลยยูทูบเบอร์ยังไม่มีใครรู้จักเลย
ก็นั่นน่ะสิแล้วแล้วคือใคร
พี่พัดคนที่กรีดยางสวนยางไง
อ๋อ
รู้จักยางครับ
รู้จั
ที่อยู่กับพี่โจอ่ะอยากจะไปเอ่ยโจไหนนะโจโจสี่ถาม
ก อ
ใช่ไหมื
ม
แล้วก็มีเขาก็ย้ายออกไปแล้วใช่ไหม
เขาอยู่แถวนี้เด้
เขาย้ายบ้านออกไปแล้วพี่พี่จอใช่ไหมปรากฏว่ามีคนหนึ่งเข้ามาอยู่ก็คือพี่ยุ้ยกกอก
อ
เขาคิดว่าพี่ยุ้ยกกอกเป็นพี่พัด เข้าใจยัง
โอ้เข้าใจเข้าใจแล้ว
เขาคิดว่าพี่พี่ยุ้ยกกอกเป็นช่องโชคดี
พัดกกอก
เป็นของช่องโชคดีคือเดียวเพราะว่า ยุ้ยกกอกเขาไม่ได้ลงโปรไฟล์ในหน้า เขาก็คิดว่าเขาไม่เคยรู้เห็นหน้าใช่ป่ะคิดว่าเป็นช่องเดียวก็ว่า เอฟ ซี ก็บอกว่า โชคดีกกอกเปลี่ยนเป็นชื่อเป็นยุ้ยกกอก และยุ้ยกกอกก็ดันไปเปลี่ยนชื่ออีกครั้งหนึ่งเป็นอะไรป่ะพญานาคกกอก แล้วไม่ได้ลงหน้าตาเป็นไงเขาก็เข้าใจผิดว่าหนีหนีคำว่ายุ้ยกกอกหนีเป็นเป็นพญากกอกเหมือนเหมือนหนีความผิดอ่ะเพราะว่าเขาคิดว่าเป็นสายลับ และอย่างหนึ่งไปปลูกบ้านตรงข้ามบ้านลุงพลเห็นป่ะร้านอ่ะยิ่งสงสัยเลยอยู่ดีมาอยู่ข้างๆบ้านลุงพลได้ไง ความผิดอยู่ที่พี่เสือเพราะอะไรไหมพี่เสือไม่ยอมขายของที่ตรงนั้นก็เลยไม่ขายแล้วยายยายยุ้ยกกอกก็แบบว่าเดี๋ยวฉันจะขายของที่ระลึก ยายยุ้ยก็เลยได้ที่ตรงนั้นไปมันเป็นไปตามกลไกของแบบว่าคนคนไม่ขายของ ต้องไปถามเสือพาไปก็จะรู้ว่าที่ตรงนั้นยายยุ้ยได้ยังไง แต่ไอ้ที่ตรงนั้นน่ะเขาคิดว่าพี่พัดเป็นคน เดียวกับยายยุ้ย พอสร้างเสร็จปุ๊บ สื่ออาจจะมาอยู่ตรงนั้นเข้าใจไหมครับ มันก็เลยระแวง เพราะว่า เออเขาเรียกอะไรนะไอ้ โชคดีกกอกเขาเป็นญาติทางนู้นเข้าใจยัง ญาติกัน ญาติหมายถึงว่ามีคนบอกว่า คนเนี้ยไปกินข้าวที่บ้าน ป้าป้าถอ แล้วมันคนละคน เขากินข้าวกันเขาเป็นญาติกันแต่นี่มันยุ้ยกกอกเขาไม่ใช่ญาติกันมันคนละช่อง
สรุปแล้วคือคนละคน
คนละคนแต่
คนละคน
เอฟ ซี เขาคิดว่าเป็นคนเดียวกัน
เจอแซนเป็นไหน
แต่ถ้าอยากดราม่าต่อก็สนุกกันละทีนี้ แต่บัวเชียร์ช่องเชียร์ช่องคือเฮียเดนนาคาใช่ไหม พูดไปพูดมาก็จะเหมือนเฮียเดนี่นะคะเชียร์ช่องเชียร์ช่องเชียร์ช่องใช่ไหม เดี๋ยวหมอหนุ่มหาใหญ่หมอหนุ่มเข้าโรงพยาบาลอีกนะอ่ะผมพูดผมพูดไปหยุดนะเนี่ยเสียงนี้คือใครเฮียเสียงของเฮียเดนาคาใช่ไหม ผมไม่อยากพูดเสียงเนี้ย อ่าหมอหมอหนุ่มพูดพูดไม่หยุดแล้ว
โอ้ยน่าเบื่อโลกมนุษย์
เห็นไหมมันไม่ได้ฟังไม่ได้
ป้าแคท
โอเค
สับกลับไปกระเดียกันแต่ว่า
เออ
ป้า
หมอหนุ่มยอมรับโดนด่า
อะไรก็ไม่รู้
ป้าแคทฟังแล้วแบบน่าเบื่อ
เพียงคนเดียว จริงไหม
น่าเบื่อโลกมนุษย์
ผมพูดแล้วเคลียร์ไหม
ร้อนไป
เคลียร์
ถ้าผมพูดมา
หมด
เคลียร์
ก็บอกแล้วผมเจาะเมื่อไหร่ดอกทองแฉหมดเปลือกคือผมเนี่ยแหละ
เคลียร์
ไม่ได้รู้หาว่ารู้ไม่จริงผมซอกแซงหมดแหละ ถ้าผมด่าใครนะรับรองมันมีที่มาที่ไปหมดใช่ไหมครับ ก็พูดกันทีแรกผมก็กะจะไม่บอกแล้วกะให้ดราม่าจนแบบสุดๆมันดีเหมือนกันเนาะ ไปมาไม่ได้เราก็ต้องบอกใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวว่าทางนี้ฆ่าตัวตายขึ้นมาบรรลัยใช่ไหมเริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียดแล้วไง
อย่านะเดี๋ยวเราต้องไปเจอ
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์ tukta
กันที่พังงาอีก
ไม่ใช่หรอกไอ้คนที่เครียดอะไม่ใช่เขาหมอหนุ่มไอ้จะผูกคอตายแทน
saowsuphan channel นะคะ ขอบคุณเอฟซี tukta saowsuphan channel นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นเถียงไปเถียงกันมานะ
ค่ะหมอหนุ่มนะคะ
ไอ้ทางงู้นก็เครียดแล้วว่าเป็นอะไรมันเครียดวะเดี๋ยวเราก็กลัวเดี๋ยวก็ผูกคอตายขึ้นมาไอ้เราก็จะหลอนเงินใช่ไหมเลยต้องรีบบอกใช่ไหม ถ้าไม่บอกปุ๊บผมจะดูว่ามันจะใส่กันยังไงมันจะรู้ความจริงไหม ไปมาเออ
อานาน
มันเป็นเรื่องจริงนะเราแวงกันเอง
ไปหาหายไปไหนมาเนี่ย
ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ตุ้ม